สวัสดีครับ มาพบกับเซลเต้ยโปรแรงอีกแล้วนะครับ เช่นเคยครับ ผมก็จะมาดูถ่ายคลิปวิดีโอรอบคันให้ภายในให้นะครับของ Revo 2020 นะครับ เจ้าคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับ รุ่นท็อปของ 4 ประตูแล้วนะครับ ต่างแค่เกียร์ อันนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ ไม่สิถ้าท็อปต้อง 2.8 เนาะ นะครับ ถ้าท็อปต้อง 2.8 ล็อก เป็น 2.8 ขับ 4 นะครับ แต่นี้เป็นท็อปสุดในรุ่นของ 2.4 นะครับ 4 ประตูนะครับ อันนี้คือ 2.4 High นะครับ ราคารถเนี่ย จะอยู่ที่ 959 นะครับ แต่สีนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุก จะเพิ่ม 10,000 บาท นะครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า สีขาวมุกนะครับ ตัวนี้เพิ่ม 10,000 บาทนะครับ แม็กมาจากโรงงานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแม็กขอบ 18 กันเลยนะครับ ดูเลยครับ 265 60 R18 นะครับ ตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์นะครับ รอบคันเลย เห็นไหมครับ กระจกเป็นสีโครเมียมนะครับ พรมดำ นี่สตาร์ทปุ่มกดนะครับ อันนี้ดูรอบข้างกันนะครับ นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้สวย ดูข้างหลังบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะมีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานนะครับ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ LED นะครับ นี่ครับฝั่งนี้บ้าง ตัวท็อปสุดนะครับ นี่ครับ ดูแต่เช้ากันเลย อันนี้จะราคาเห็นไหมครับ จะบวกมา 10,000 บาท ไหมครับ เป็น 969 นะครับ เพราะสีขาวมุกนะครับ ดูภายนอกเสร็จแล้วมาดูภายในกันครับ ดูภายในกันครับ นี่ครับ เบาะหนังเลยครับ ที่เห็นคือเบาะหนังเลย เบาะหนังสีดำได้ตะเข็บสีขาวนะครับ ได้ขาว แล้วก็ปรับเบาะ หน้าข้างคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ ฝั่งผู้โดยสารเป็นอัตโนมือเหมือนเดิมนะครับ นะครับสวิตช์แผงประตูนะครับ จะมีสีเงินประดับมาด้วยนะครับ นี่เป็นครอเมียมนะครับ ครอเมียม ตัวนี้ก็คือสลับกับสีเงินนะครับ ยาวไปเลยนะครับ แผงหน้าปัด เป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ เกียร์ครับเกียร์ธรรมดาเนาะ เกียร์ธรรมดา มีทั้งหมด6เกียร์ นะครับ6เกียร์นะครับ มี cruise control มาให้แล้วนะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับผม นี่คือไว้ปิดเซ็นเซอร์ นะครับ อธิบายคร่าวๆให้นะครับ รูปลักษณะภายนอกภายในนะครับ กล้องเราจะไม่มีมาเนาะ ดูภายหลัง ประตูหลังนะครับ มีแอร์ให้ด้วย นะครับที่แขวนของก็มีให้นะครับ ครบนะครับ ภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Revo ตัวท็อปนะครับ เกียร์ธรรมดา ขับ2นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ราคามาตรฐานอยู่นะครับ959 959นะครับ ราคามาตรฐานรุ่นนี้ แต่คันนี้เป็น 969 นะครับ เพราะว่าเพิ่มไป 10,000 บาท เป็นสีขาวมุกนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลงคลิปไปใน YouTube ให้ดูนะครับ สนใจก็ search หาดูได้เลย นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ